รถจอดในเข้าห้องน้ำนะคุณ ไม่ใช่ไปเข้าตลาดนะ
เอา
เขาไปเข้าห้องน้
เขาไปเข้าเขาไปเข้าห้องน้ำพี่
รถจอดตั้งเกือบครึ่งชั่วโมง
เอาแล้วพี่
ทำไมไม่อยู่
เอาแล้วพี่ผู้โดยสารแล้วครบพี่ไม่ได้ดูผู้โดยสารเหรอคะ
ใครจะไปดูไหวล่ะ
เมื่อกี้พี่ไม่ได้รับผู้โดยสารผู้โดยสารขึ้นรถด้วยค่ะพี่ ตกรถอะค่ะเขา
มันไม่ใช่ตกรถ
เขาเข้าห้องน้ำค่ะพี่
รถบุรีรัมย์จันทร์น่ะตั้งยี่สิบกว่านาทีให้ผู้โดยสารเข้าห้องน้ำแบกเขาไปทำไมรถจอดในเข้าห้องน้ำนะคุณ
ค่ะ
ไม่ใช่ไปเข้าตลาดนะ
เอา
ำเขาไปเข้าห้องน้ำ
เขาไปเข้าเขาไปเข้าห้องน้ำพี่ เขาไม่ไปตลาดนัดพี่
แล้วใครขี้ยี่สิบนาทีล่ะถามหน่อยดิรถจอดเติมน้ำเติมน้ำตั้งยี่สิบกว่านาทีเมื่อกี้เนี่ย
เขาไปเขาบอกเขาเข้าห้องน้ำเขาไม่ได้ไปตลาดนัดพี่
อ้าวถ้าขนาดนั้นแล้วจะเขาเข้าทำไมตั้งยี่สิบกว่านาที รถจอดตั้งเกือบครึ่งชั่วโมง
เอาแล้วพี่
ทำไมไม่อยู่
เอาแล้วพี่ผู้โดยสารแล้วเขาพี่ไม่ได้ดูผู้โดยสารเหรอคะ
ใครจะไปดูไหวล่ะ มันตัวตายตัวตายขนาดนั้นอ่ะ คุณลองดูที่อยู่บนข้อสอแต่แก้วมีกี่คนทั้งพวกผู้โดยสารทั้งพวกที่มานั่งน่ะนะประกาศแจ้งคนขึ้นรถแล้วก็แล้วไปแต่เท่านั้นสิใครจะไปเช็คดูล่ะ
ของอยู่บนนั้นเยอะด้วยนะ
อ่า ถ้าอย่างนั้นพี่ถึงจันทร์แล้วพี่โทรบอกได้ไหมคะ ถึงขนส่งจันทร์นะคะ
ไปโทรเหรอของก็อยู่บนรถก็อยู่บนรถนี่แหละ ตั้งรถตามมาแล้วการรถบุรีรัมย์คันคันหลังก็มี
โอ้พี่
ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย
ค่ะ เสียตังค์เข้าใจพี่แต่หนูแค่พี่ให้รบกวนก็โทรบอกว่าพี่ถึงจันทร์แล้วหนูจะได้ไปเอาของให้ให้พี่ชายหนูอะค่ะ พี่หนูก็พูดดีๆอะค่ะ ไม่ได้ว่าอะไรพี่เลย
ของอ่ะมันก็อยู่บนรถอยู่แล้วจะเข้าจันทบุรีก็มาเอาได้เลย
ค่ะ ค่ะพี่
มันไม่ใช่หรอกไอ้เรื่องเข้าห้องน้ำเนี่ยเถียงใจขาดทำไมไม่ถามในท่านั่งหัวโดอยู่บ้างไปเขามีในท่านั่งอยู่นั่นน่ะเขารู้หมดแหละใครไปทางไหนมาทางไหนอ่ะจะพูดแก้ตัวให้ดูดีดิ
เอาพี่แก้ตัวอะไร พี่แก้ตัวอะไร เขาเข้าห้องน้ำพี่
โอ้คุณขี้ทีนึงคุณขี้ครึ่งชั่วโมงเหรอถามหน่อยดิ
ถ้าพูดแบบนี้เดี๋ยวไปร้องเรียนจ้าจบ
ก็แล้วแต่เธอก็แล้วแต่เธอ
ทะเบียนรถก็มีเดี๋ยวไปร้องเรียนเอาจ้า
ถ้าคุณจะเอาแต่ใจแบบนี้ก็แล้วแต่คุณสิพยานอยู่บนรถเยอะแยะ
ตั๋วก็มีเดี๋ยวไปร้องเรียนเอาเลยจ้า
รถวิ่งมาถึงไหนออกจาก รถจอดแต่แค่ยี่สิบกว่านาทีรถจะเข้าหอจันทร์แล้วคุณค่อยโทรมาเนี่ย
เราไม่ได้ว่า
หายใจก่อนค่อย
คุณรู้ไหมตอนนี้รถถึงไหน
โอ้ โอ้พี่พูดขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ จ้า เดี๋ยวไปร้องเรียนจ้า จ้า จ้า
คือเขาพูดจาแบบ พูดจาไม่น่าฟังเลยแบบ แค่โทรไปถาม ถ้าป้าเขาบอกดีๆมันก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เราก็ไม่ได้เอออะไรแล้ว ให้เพราะว่าไม่ทันแล้วก็หารถใหม่ได้แต่ว่าห่วงแค่ของที่จะไปรอรับนะคะแกนี่ก็ถามดีๆเนาะตามคลิปนั่นแหละว่า เออจะของไอจะมาถึงกี่โมงจะได้ไปรอรับถูก แต่ป้าแกก็พูดแบบอืมพูดจาไม่น่าฟังเลย
แล้วดิ
คือยืนยันว่ามันไม่ได้ทางทาง
เพราะว่าเขาไม่ได้ทิ้งอ่ะ
ไม่ไม่ได้ทิ้งผู้โดยสาร
ใช่ แต่เขาตะโกนเรียกแล้ว
แต่ไม่มาเอง
ใช่แต่ไม่รู้ว่าคนนั้นไปไหน เราไม่ใช่ว่าจะฟังผู้โดยสารอย่างเดียวเราต้องฟังคนขับด้วยและคนประกอบการด้วยอย่างเงี้ยถ้าฟังฝ่ายเดียวก็มันไม่ยุติธรรมอ่ะ ต้องเอามาพูดกันทั้งสองฝั่ง แล้วต้องเอาวิดีโอทางบกสมาด้วย
คือวงจรปิด
ใช่ว่าเขาไปไหนมา แล้วต้องเอาพยานทางที่ขึ้นไปด้วยมานั่งมานั่งคุยกันเลย จะดีกว่า
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ